คนที่มีรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป ที่ต้องการบ้านที่อยู่ในโซนโป่งไผ่ บ้านที่ทำเลสวยๆแบบนี้ค่ะ และที่สำคัญราคาผ่อนเริ่มต้นแค่เพียง สี่พัน บาทต่อเดือน เลยแนะนำที่นี่เลยค่ะ โครงการ เดอะ ไพรวี่ นอร์ดิก โป่งไผ่ แล้วเราไปชมโครงการกันเลยค่ะ และบ้านสวยๆ สวนสวยๆ แบบนี้ ราคาเริ่มต้นแค่เพียง หนึ่ง ล้านต้นๆ เท่านั้นเองค่ะ ลูกค้าเตรียมแค่เอกสารและเงินจอง เก้าสิบเก้า บาท ก็ทำเรื่องยื่นกู้ได้เลย และที่สำคัญนะคะ โครงการของเราเปิดตั้งแต่ สิบ โมงถึง หนึ่ง ทุ่ม ไม่เว้นวันหยุดเลยค่ะ มาพบกันกับเซลล์สวยๆ ที่โครงการได้เลยนะคะ บ๊ายบาย